นี่คือวิชาการเกษตร สำหรับเยาวชนนะครับนี่เขาปลูกอะไรกัน นี่ต้นอะไร ดูสิต้นอะไรนี่ต้นอะไร นู่นไปดูสิ นักเรียนปลูกอะไรกันบ้าง นักเรียนสองคนนี้คือเขาทำอะไรอยู่ครับ อ้าว นี่คือต้นกล้วยเหรอ โอ้ จะงอกไหมเนี่ย นี่คือ สวนมะนาว ต้นมะนาวนะครับ นี่นี่
ไม่ใส่ถุงมือก็ได้ใส่ถุงมือแล้วเนาะ
นะใส่ถุงมือช่วยหน่อยนะจ๊ะ นักเรียนนี่นี่รดน้ำต้นไม้
เยอะเกินไป
นี่ นี่คือต้นอะไรเอ่ยคุณคิม
ต้นมาเบอรี่
ต้นมัมเมอรี่
ภาษาไทยชื่อว่าอะไรไม่รู้
ขออีกทีเดียว
มาเบอรี่
มาเบอรี่พอเรียกถูกไหมเนี่ย นี่ชื่ออังกฤษอ่ะ
ภาษาไทยต้นต้นอะไรนะต้นต้นหม่อนต้นอะไร
ต้นอะไร หม่อนนะ ไม่ใช่ผักผักหวานเหรอ หุย นักเรียนทำไมอ่ะมาแห่ใส่แถวนี้ เดี๋ยวกล้องก็พังพอดี นี่คือต้นพันธุ์นะครับอยู่ตรงนี้
ต้นไม้ อันนี้ก็ไปเอาไปเอาถุงมือ
โอ้ ดีมากเลย
พี่เดียถุงมือก่อน
นั่นคือจอบ เครื่องมือของชาวเกษตรวันนี้ และนี่ก็คือ มะนาว นี่ก็ อุ้ยมะกรูดเหรอ อ่ามะกรูดมะกรูด มีทั้งมะกรูดและมะนาวนะครับ นี่ แม่วันนี้ เดี๋ยวตอนโตนี่เราจะมีของดีกินแล้วนะครับนี่ครับ ชาวเกษตรของเรา อยู่ที่ตรงนี้ เรามาที่ตรงนี้อีก นี่นี่คือมะพร้าว มะพร้าวอ่อนนะครับ มะพร้าวน้ำหอม มีสองต้นด้วยกันและก็ตรงนั้นอีกหนึ่งต้น นี่ครับนี่ก็คือมะพร้าวอีกหนึ่งต้น ต้นนี้ โอเค วันนี้เราจบวิชาเกษตรกันตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ